สวัสดีครับ ผมสนุกจาก The Review นะครับผมวันนี้ผมมารีวิวเคสมือถือกันนะครับ มี 2 ตัวเลย เป็นเคสทั้งคู่เนี่ย เป็นเคสที่ผมจะมาลองกับเจ้านี่นะครับ vivo x60 pro นะครับ ตัวนี้ก็เป็นมือถือที่ผมใช้ประจำแล้วก็ถ้าใครใช้เนี่ยก็จะรู้นะครับว่าตัวนี้มีปัญหาในการเลือกเคสพอสมควร เพราะว่ามัน รุ่น X60 Pro เนี่ยเวอร์ชั่นจีนกับเวอร์ชั่นที่ขายต่างประเทศนะครับ global ก็คือที่ขายในไทยด้วยนะครับ เขามีหน้าตาที่แตกต่างกันก็คือตรงโมดูลกล้องนะครับ เขาจะมีไม่เท่ากัน ซึ่งตอนนี้หลายคนก็แนะนำว่าถ้าผมใช้กับ ให้ใช้ให้แบบพอดีให้ซื้อเคสของ รุ่น X60 ธรรมดามาใส่ ผมก็จะเลยลองดูว่ามันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันเลย เดี๋ยวผมก็แกะตัวนี้ก็เป็นเคสที่แถมมาในกล่องนะครับ แกะออกก่อน ปึ๊บ นะครับ เดี๋ยวมี 2 ตัว อันนี้เป็นเคสที่ออกแบบมาสำหรับ X60 Pro โดยเฉพาะนะครับ เหมือนตัวนี้เขาจะมาเป็นรุ่น global แล้วนะ เพราะว่าตัว ไม่มีเนี่ยกล้องมันจะมี 3 ตัว ถ้ารุ่นที่เป็นของจีนนะครับ กล้องเขาจะมีทั้งหมด 4 ตัวนะครับ จะมีตัวกล้องซูมด้วย แล้วโมดูลกล้องมันจะยาวกว่า เดี๋ยวผมแกะมา ตัวนี้ก็เป็นเคสที่ผมไม่เห็นยี่ห้อนะ ผมก็จำไม่ได้แล้วว่าผมซื้อยี่ห้ออะไรมา เป็นร้านใน Shopee หรือ Lazada เนี่ยแหละ เดี๋ยว ผมซื้อมาราคาผมก็จำได้ผมจำเลยไม่ได้เลย แต่เอาง่ายๆว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายคลิปไปกดจิ้มไปดูได้นะครับ ตัว ซองก็ไม่มีอะไรมากเขียน Fashion Case Good Quality ด้วยคุณภาพดีนะครับ ตัวเคสหน้าตาเป็นแบบนี้ ข้างบนเป็นเหมือนเป็นพลาสติกนะครับ แข็งข้างล่างจะมีความเป็น หนังเทียมนะครับ นิ่มๆ ขอบข้างก็จะเป็นซิลิโคนนะครับ ข้างในเป็นซิลิโคนหมด เดี๋ยวผมใส่ให้ดู ปุ๊บนะเราก็หน้าตาก็เปลี่ยน feel แบบนี้เลยนะครับ พอดีเป๊ะ ผมชอบตรงนี้ครับเขามีการเจาะรูสำหรับช่องไซส์ไว้ด้วยนะครับ โลโก้ไซส์สวยงามใส่แล้ว ก็รู้สึกอุ่นใจขึ้น เพราะว่ามันหุ้มข้างหน้าแล้วข้างๆแล้ว ตัว เคสที่เขาแถมมาข้างๆ มันจะเป็นแบบโหว่งๆหลงๆนี่นะครับ แบบนี้ก็โอเคเลยนะครับ ทุกอย่าง พอดีขอบเครื่อง มีที่ ร้อยสายด้วย ปุ่ม วางตรงกดได้ ช่องต่างๆเจาะครบนะครับ ถือจับ feeling ดี นี่นะครับ ใครสนใจก็ไปซื้อกันได้นะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจนะ เหมือนเขาจะส่งดีไซน์ไม่ผิดด้วยผมจำได้ผมสั่งซื้อดีไซน์เหมือนกันไปทั้งคู่ แต่ตัวนี้ผมโดนเปลี่ยนดีไซน์กลางอากาศ ผมเข้าใจว่าเขาเปลี่ยนเนี่ยเพื่อที่จะได้มาเป็นรุ่น global นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้ผมก็ขอไปเคลียร์กับทางร้านอีกทีหนึ่งแล้วกันว่ายังไง แต่ถามว่าเคสตรงนี้คุณภาพดีไหมคุณภาพดีนะครับ ครับ ถือดีนุ่มสบายตัวเคสใส่แล้วพอดีเป๊ะเลย ต่อมาสำหรับใครที่คิดว่าโอเคเพื่อความปลอดภัยหรือแบบมีดีไซน์ที่อยากได้มันไม่มีรุ่น global จะซื้อของรุ่น X60 เฉยๆมาใส่ได้หรือเปล่าครับผมก็มาดูกันนะครับ ก็เป็นตัวนี้นี่นะครับเป็นเคสสำหรับ X60 เฉยๆนะครับ ก็จะเห็นว่าจริงๆผมก็ชอบดีไซน์นี้มากกว่า ข้างบนจะเป็น คล้ายๆเป็นยางๆนิดนึงนะครับ จับแล้วมันก็จะแบบมีความแบบหนืดๆนิดนึงเหมือนยาง แล้วข้างล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ยางๆเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นอีก feeling หนึ่งนะครับเขาจะมีแถบตัวแถบลายๆเนี่ยมันจะนูนๆนิดนึงนะครับ จับแล้วมันก็จะหนืดๆนุ่มๆมือ ส่วนขอบข้างเป็นซิลิโคนเหมือนกันนะครับ ความนุ่มสู้ตัวนี้ไม่ได้ตัวนี้ซิลิโคนมีความนุ่มมากกว่า แล้วก็ปุ่มนะครับ จะเห็นว่าปุ่มมันจะแยกกันเป็น3ปุ่มเลยนะครับ แล้วก็ ตัวกล้องนะครับ จะตัวนี้ครับเขาจะเป็นฝาครอบปิดไปเลย แต่อันนี้จะเป็นช่องโล่งๆนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดู พอใส่เข้ามาผมต้องบอกเลยครับว่า เป๊ะใส่ได้ แต่ขอบกล้องจะเห็นว่ามันไม่พอดีนะครับ ข้างบนเขาจะเหลือขอบ ข้างล่างก็เหลือขอบหน่อยหนึ่ง คือมันทรงไม่ได้เป๊ะพอดีนะครับ แต่ว่าใส่ได้ แบบนี้นะครับ ทรงเนี่ยไม่ได้เป๊ะแต่ใส่ได้ทุกอย่าง ขอบแต่ว่านะปุ่มกดได้ทุกปุ่ม ตรงเป๊ะ ช่องข้างล่างตรงเป๊ะใช้ได้ แต่จะเห็นว่า มันไม่มีความมันไม่เป๊ะทีเดียวนะครับ จะเห็นว่าไมค์ช่องไมค์เห็นไหมครับ มันเกือบ จะหลุดขอบของช่องเคสที่เจาะไว้ แล้วก็ช่องลำโพงนะครับ ถ้าดูใกล้ๆจริงๆนะครับ ก็จะเห็นว่า มันเจาะไว้ 5 ช่อง แต่จริงๆแล้วลำโพงของ X60 Pro มีแค่ 4 ช่องนะครับ ถามว่ามันใช้งานได้ มันก็ใช้ได้แหละครับ แต่มันไม่เป๊ะเท่าไหร่ โอเคครับ ความฮาคือของเจ้าตัว X60 Pro จริงๆก็เจาะไว้ 5 ช่อง <laughs> อ๋อ ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมมันเห็นแค่ 4 ช่อง เพราะว่า ของช่องลำโพงมันไม่ตรงกันครับ นี่จะให้ดู ถ้าใส่ของ X60 Pro ไปนะครับ นี่เขาจะมีโผล่ตามช่องต่างๆ ครบ 5 ช่องเลย แต่ถ้าใส่เคสของเจ้า X60 เฉยๆ ช่องมันจะหายไป 1 ช่องนะครับ รูมันเหลื่อมกันหน่อยนึง แล้วก็ ส่วนสุดท้ายเลยนะครับ ที่มันไม่แบบว่ามันไม่โอเคครับ ก็คือขอบเครื่อง คือจะเห็นว่าขอบเคสเนี่ย X60 รุ่น X60 ธรรมดาครับ มันเป็นจอแบบจอแบน ดังนั้นขอบเคสเนี่ยมันจะขึ้นมาสูง แต่ X60 Pro จริงๆมันเป็นขอบโค้งนะครับ มันจะกินขอบจอมาหน่อยนึง ก็เลยถ้าใส่เคสของ X60 ใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับ จะเห็นว่ามันค่อนข้างพอดีเลย แต่ว่า ตัวขอบ เรียกว่าไงเดี๋ยวมันจะมีบางอย่างไม่ smooth นะครับ อย่างเช่นขอบข้างบนมันจะแบบเหลื่อมๆอ้วนๆนิดนึง แล้วก็ขอบข้างๆครับ ก็จะโดนกินเข้าไปนะครับ ขอบจอแต่ถ้าให้ดูนะครับ พอใส่ของมันเองเลยที่เป็นออกแบบมาสำหรับ X60 Pro โดยเฉพาะ ขอบเคสขอบด้านข้างนะครับ มันจะเว้าปุ๊บลงไปนะครับ เพื่อโชว์ขอบข้างของหน้าจอ ถ้าให้สรุปนะครับ ก็ถ้าใครแบบว่า หาอันนี้สำหรับหาเคสไม่ได้จริงหาใช้แบบด่วนๆ ซื้อ X60 ใส่ได้นะครับแต่มันก็ไม่พอดีนะครับ แต่ถ้าคุณหาเคสของ X60 Pro ที่เป็นรุ่น Global ได้ คุณซื้อของรุ่น Global มาใส่สบายใจกว่า work กว่า หรือจริงๆ ถ้าคุณหารุ่น Global ไม่ได้ คุณซื้อของรุ่นจีนมาใส่ก็ได้ มันก็ได้เหมือนกันนะครับ เพียงแค่ว่าตรงโมดูลกล้องอะครับ มันจะยาวลงมามากกว่าปกตินะครับ มันจะมีแบบว่าช่องว่างเพิ่มเข้ามา แต่ถามว่าใส่ได้ไม่ใส่ได้เลยแหละครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในการเลือกซื้อเคสนะครับสำหรับเคสตัวนี้เดี๋ยวผมแปะลิงก์ร้านที่ผมซื้อมาให้นะครับ ว่าตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าสินค้าเขาเป็นยังไง แต่ไปส่องกันได้เลยนะครับ สำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ใครอยากคุยกับเรามีคำถามมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์ทิ้งเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวเราจะเข้ามาตอบนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ